ทีนี้ก่อนมาตัวไหน นี่บอก อันนี้มันเยอะเกินไปเออพอดีแล้ว กลางเสียงแหลม เป็ดไม่ต้อง อ้าวใครมีต้นเงินเด้อมาวางข้างหน้าเด้อ แม่ โอ้วันนี้มากราบหลวงพ่อแล้ว มาสององค์เลยนะเน้นใบบุญด้วย เรียนมหนึ่งเหมือนกัน อาจารย์ว่าส่งโรงเรียนมันยังไม่มีชื่อนะผมก็ส่งหมอนี่อ้าวชื่อในโอมีแต่พี่มีแต่พี่มันเออก็เลยเพิ่งค่อยใส่ไปเมื่อกี้เนี่ย ใส่ชื่อไปพร้อมกันเองเนี่ย อ่าเข้ามาเด้อไม่ออกบ้านธาตุ วัดพระธาตุบ้านเก่าวัดแก่ใครอยากไปกราบพระเก่าพระแก่ขอพรก็เข้าไปในโบสถ์เด้อวัดพระธาตุ บ้าน ที่วัดพระธาตุมีพระเก่าร้อยกว่าปีสองร้อยปีนะ ยกประเสริฐมิตรมานั่งนี่นะโยปา อ่านี่นั่งนี่เอาอาสนะออกนั่งนี่แล้วเนี่ย นั่งนี่ พระไม่นั่งหรอก พระนั่งนี่ อาจารย์ประยุทธ์มานั่งนี่เด้อถวาย เอาอาสนะออก เออ เออ มาเข้ามาเด้อแม่เด้อเข้ามา เข้ามาเด้อเข้ามาเข้ามา
Bluetooth mode.
ทำไมไม่ดัง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โชเฟอร์แต่ละคันเด้อรับน้ำไปหนึ่งแพ็ครับข้าวต้มไปหนึ่งมัดแล้วก็เอาไปแจกญาติโยมบนรถเด้อข้าวต้มมัดกันเหนียวแน่น สามัคคีกันไว้เหมือนข้าวเหนียวปั้นปักไง เอาเสียบต้นเด้อวัดนี้วัดอาจารย์ อาจารย์ประยุทธ์ ไม่ใช่จันโอชาเด้อจะเป็น ประยุทธ์ เพิ่นสั่งไอ้เพิ่นไปสวดอ่าปริวาสให้ทุกปีทุกปีเอ้าใครถวายอะไรอ่ะเดี๋ยวมาไป
ถวายแมว
ไปเลยประกาศ พระธาตุ แม่เนย บ้านกกซ้ออยู่ไหนเนาะ แม่น้องเนยอ่ะ แม่น้องเนยอยู่สาย แล้วก็แม่เที่ยมอ่าก็แม่เนาะ พระธาตุเนาะแม่น้องเนยแม่สิงโตเกษตรวิทย์อ่าสามท่าน ใครอยากถวายพิเศษถวายที่จองมาก็ถวายได้ยอมเด้อ เอามาตรงนี้แม่เนยไหนแม่เนยไหนแม่เนยเออตรงนั้นถวายอะไรแม่เนยถวายอะไรอ่ะ เออตรงนั่งตรงนั้นเลยหลอดไฟเลย เทียนเกษตรวิทย์เอาไปถือไว้ ไปถือไว้นู่นก็ได้เออเอาไปถือไว้ เออเอาไหว้พระก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง เทมิกาพุทโธเมนาโตพุทธเจ้าในที่ของเราสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิกา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
ปุริส
ธรรมสารติสัทธาเท
วมนุ
สานังพุทโธภะคะวาติสวา โตภะคะวตาธัมโมสันเท
ทิโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอ
ปะนะยิโกปัจจตังเว
ทิตา
โพวินโยเหติสุปฏิปันโน
ภะคะวะ
โต สาวกสังโฆอุชุ
ปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมธิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ยา
ทิทังจัตตาริปุริสายุคา
นิยา
ทาปุริสปุคลาเอ
ภะคะวะโตสา
วกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทินายโยอัญชลี นิโยอนุตตรังปุญญา ตังโลกัสสติกราบหนึ่งครั้งกราบพุทโธเมนาโตพุทธเจ้าที่พึ่งของเรา อายกขึ้นมายกสังฆทานยกต้นเงินต้นเทียนยกปัจจัยยกมือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
ตั้งใจถวายเด้อแม่ออกบ้านธาตุเด้อ แม่มันเย็นมาป่ะเนี่ย สบายน้องสาวมาป่ะ เออมามา เออ เครื่องแล้วดับ
ใกล้ครบ ถ้าถ่ายไว้แต่ว่าเขาอีก
คนเทคคนเทค ได้ได้ เพราะมันมันทำให้เครื่องเซฟเครื่อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาพร้อมกันนะ อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิสัพปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโน
สยามะ
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้ง หลายขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทานกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีมารดาบิดา ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์สามีภรรยา บุตรธิดา ญาติกาทั้งหลายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำในวันนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงทุกประการเทอญสา มาถวายแม่ปานเด้อไปหาแม่ออกเสื้อขาวๆเด้อแม่ออกบ้านท่าน
ตาตก
ทำบุญร่วมชาติโยมต่อยอดนำกัน
ให้มันให้มันเห็นแกให้มันเห็นแก
ของเราเสื้อเหลืองไม่ต้องเอานะ
กดลงกดต้องลง ไม่ไม่ให้มันเห็นแกด้วยให้มันเห็นแกด้วยอ่า
เออ ยังเหลืออีกหลายวัดแม่เอาไปนับจ้ะ
นี่ประมาณนี้นี่โอเค
ถวายเจ้าวาดเลยแม่สังฆทานน่ะ เจ้าวาดเจ้าวาดอาจารย์ยุทธ อาจารย์ยุทธไปช่วยงานสวดปริวาสทุกปี ถวายเจ้าวาดอันนี้แต่
เออ
เอาขันไปหาแม่เออแม่เสื้อขาวๆบ้านธาตุแม่ทำบุญไปไม่ไปไหนหรอกอยู่บ้านนี่แหละค่าน้ำเข้าไป ถือว่าเป็นค่าน้ำเข้าไปเด้อ เออก็ เสียงธรรมถ้ำผาหม้อเข้ามาเด้อ เอาไว้ค่าน้ำเข้าไป แม่ถ้าถวายส่วนตัวก็คือส่วนตัวเลยไม่มีค่าน้ำเข้าไป <laughs> ผมไม่กล้าเอาไปซื้อยาเลย อาตมาไม่กล้าเอาไปซื้อยาซ้ำเลยอันนี้ถวายส่วนตัวนะ ค่าน้ำเข้าไป ไปถึงหาหมอ หมอถามหาตังค์ โอ้ไม่มีตังค์ไม่มีค่าน้ำเข้าไปเลย อ้าวไปไวนะเอาเก็บใส่เก็บใส่ อ้าวเจ้าว่านิมนต์ ถวายเสร็จกับสามตัวหน่อย เจ็บคอ แต่สุนาตุเมพันเตสังโฆก็ได้นะอ้าวแม่ป้างาก็มาด้วยอันนี้แม่อะไรนะคุณคุณนายอะไรนะแม่น้อยชื่ออะไรนะ เอ่อ อะไรนะ เจ๊แจ็คว่ะ ฮะ โอ้แม่แจ็ค อาตมาเรียกกับคุณนายคุณนาย เห็นบ้านคนใหญ่นะ มากับคนมามารถเก๋งสีดำป่ะ เออ เดี๋ยวไปนำกันเด้อสิบวัดตอนนี้ไม่มืดหรอกสว่าง <laughs> เดี๋ยวจะรีบไป สัน อาจารย์โยมเกษตรวิทย์เป็นเจ้าภาพป่ะ อ๋อมีอาจารย์มาพระครูเจ้าคณะอำเภอแล้วก็พระกี่รูปโยมเนรเด้อ เออ ไปจีสองเนาะเออ ไม่ออกก็แล้วแต่ไม่ออกก็ ใครจะไปเที่ยวเขมรก็ติดต่อองค์นั้นคนนั้นเด้อปราสาทนครครับนครธมกันเด้อ <laughs> เอาไปเด้อ เราชำนาญการเดี๋ยวสงบสงบกันไปเนาะ เออไปจะได้ไปนะ แต่ก่อนก็ไปไปเรื่อยละ บ้านอาตมาอยู่ตราดข้ามไปเรื่อย มาไปกินข้าวกินปลา อนุโมทนาให้โยมบ้านท่า
ครับขอโอกาสพระครูอุดมวรานุวัตรแล้วก็คณะสงฆ์ทุกรูป เจริญพรพี่น้องสาธุชน ชาว ชาวนักบุญนะพุทธบริษัททั้งที่เดินทางกันมาจากวัดศรีอุดมวงศ์แล้วก็ต้อนรับอยู่ที่อำเภอเชียงคานแห่งนี้นะไม่ใช่เฉพาะ คนบ้านธาตุเท่านั้นนะบ้านธาตุเป็นประธานในการรับวัดศรีอุดมวงศ์เป็นประธานในการนำพาแต่ว่าพวกเราก็มาร่วมกันทุกฝ่าย ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ยังสืบสาน ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ที่ เราชาวพุทธควรที่จะ รักษาไว้สืบทอดไว้ในช่วงฤดูกาลฤดูฝนนี้ หากว่าพอมีว่างเว้นจากภารกิจสมัยก่อนนี้ครูบาอาจารย์จะพาพวกเราไปในช่วง วันพระหลังจากที่ทำบุญแต่ละวัดแล้วหรือว่าวันโกนวันพระที่หยุดงาน ปัจจุบันนี้เราจะนิยมหยุดงานกันวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ จะมาร่วมกันโดยมีท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรได้ เป็นหัวหน้าหัวหน้าอาตมาก็คิดอยู่นะนั่งรถมาคุยกับที่โชคว่าทั้งหมดพระครูอุดมแล้วใครจะพาเราเนี่ย ไม่ใช่แช่งนะ เพราะว่าพระที่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยในเรื่องพาทำบุญมีพระครูอุดมเนี่ยตอนนี้จังหวัดเลยนี่มามาเบอร์หนึ่งนะ เพราะว่าท่านทำอย่างนี้มาตลอดเลยไม่มีใครก็ทำ เอ่อยี่สิบหกปีแล้ว แล้วอาตมาบางทีอาตมาก็ส่องไปที่วัดท่านนะในเฟซเอ๊ะไม่มีใครเลยท่านก็ขยันดีนะ ญาติธรรมก็มีญาติโยมพวกเรานี่แหละนะสลับกันไปสลับกันมาอยู่เนี่ยแต่เราก็ยังทำกันอยู่ ที่นี่ก็เป็น ผลพวงที่เป็นญาติธรรมของวัดศรีอุดมวงศ์นั่นแหละก็ไปมาหาสู่กันอยู่แล้วโดยปกติแล้วชาวตำบลธาตุก็ไปทำมาหาทำทำบุญไปมาหาสู่กันอยู่แล้วก็มาเติมบุญให้แก่กันและกันก็ขอให้บุญรักษานะธรรมะคุ้มครองให้เราเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยให้ น้ำทะเลหลวงพัดเอาสิ่งไม่ดีออกจากศาสนาไปให้หมดให้เหลือแต่สิ่งดีๆไว้สาธุ
แม่นาลีก็มาเลยแม่ก๊อกก็มาเลย สีกาก๊อกก็มานั่งข้างหลังนะ เช้ามาบอกอาจารย์อย่าย่านอย่าย่านกันน้อยเด้อกันน้อยนี่แม่ก๊อก ตกใจเล็กน้อย เอามาอย่างนี้เรามาหลอกมาหลอนนี่มา เอารับพรเด้อเอารับพรเจ้าวาด เอา ให้พรเนาะ ยะถาวาริวหะปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังไปตังตุมังคิปะเมวัสเมจโตสาเพเวตุสังฆปาจันโทปนะระโสยถามิโชติระโสยถา อิติโยวิวัจจันตุสัพ โกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย เทคายุโกภวะอภิวาเสเรสเนจังวุธา ตาโลธรรมวาทันติอายโนสุขังภาลังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ วตาสัพ อานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพ มานุภาเว โสทิภวันตุเตภวตุสัพ พลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพ อานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต เอาแผ่เมตตากันเด้อแผ่เมตตากันอันนี้แผ่ไม่ยาว สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหนตัวจงเป็นสุขสุขเถิดอย่าได้
มีเวรแก่
กันและกันเลยอาพยาปัจจาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
พยาบาท
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์
ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโต
จงมีแต่
ความสุขกายสุขใจ รักษาตนพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสาธุ ยอดปัจจัยที่รวบรวมทั้งหมดทั้งสิ้น หกพันสามร้อย บาท โยมตัวปณิมาถวายเจ้าวาดองค์ที่สามนะ คณะเข้าไปเดือนนี้เด้อ ถือว่ามาเยี่ยมมายามแผ่เมตตาในบ้านธาตุ เป็นเป็น หกพันห้าร้อย บาทวัดป่าธรรมสองร้อยบาท มีพระเก่าพระแก่ผู้นำรักษาไว้เด้อ พระร้อยกว่าปี แล้วก็ บ้านนี้ญาติโยมก็เดี๋ยวว่างๆจะมาธรรมสัญจรนี่เด้ออาจารย์ยุทธก็ถือว่าเป็นเครือข่าย เป็นลูกศิษย์หาร่วมด้วยช่วยกันไม่ทิ้งไม่หาไม่หนีเดี๋ยวมาร่วมด้วยช่วยกันเรื่อยๆเดินพรกับพระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตัง เทมิกราบพุทโธเมนะโตสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เอากราบลาเจ้าวาดก่อนเอากราบพุทโธเมนาโถ กราบ กราบ ไปไปสันเพน เอารถคันไหนมีพระออกหน้าเลยออกหน้าตามอาจารย์ไปเด้อตามอาจารย์เจ้า